เราต้องคุยกันในส่วนของสาระสำคัญก่อน ว่าหลักๆแล้วเนี่ยในเรื่องของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมันมีสาระสำคัญอะไรบ้าง
ครับก็อย่างที่บอกว่า ในการคุยกันทางสื่อทุกวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ทางฝ่ายที่ผู้ถูกกล่าวหาเรื่องฉ้อโกงก็จะดึงเข้าเรื่องแพ่งเอ๊ะแสดงว่าเรื่องแพ่งมันต้องเป็นเรื่องที่ดีสิมีประโยชน์สำหรับเขาหรือไง
อา <chuckles> อา
ถึงอยากจะให้เป็นเรื่องแพ่ง
ค่ะ
ทีนี้มาเข้ามาคุยกันว่าแพ่งตามกฎหมายแพ่งเราเนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรบ้างว่าด้วยเรื่องอะไรบ้างครับ ซึ่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ ของไทยนะครับเอาแพ่ง
ค่ะ
บวกกับพาณิชย์เข้าไปด้วย
อืม
ถ้าต่างประเทศอย่างฝรั่งเศสนะครับเยอรมันอะไรพวกนี้เขาอาจจะแยก
ค่ะ ค่ะ
แพ่งก็คือแพ่งพาณิชย์ก็คือพาณิชย์
ค่ะ
แต่ของเราก็รวมไปเลยเพราะ
ค่ะ
พอรวมปั๊บมันก็เลยมีตัวบทที่มากแยกออกไปทั้งหมด6บับ
อืม ค่ะ
นะครับ6บับบับทั่วบับแรกเราเรียกว่าบับว่าด้วยบททั่วไป
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น คำว่าบุคคลเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรอันนี้อย่างบับทั่วไปก็เนี่ยบุคคลเกิดขึ้นได้ยังไงมาตรา15บอกว่าการ
อา ค่ะ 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 ค่ะ
คนที่ก็คืออยู่รอดเป็นทารกได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นบุคคลแต่ถ้า
อืม
คลอดจากครรภ์มารดาแล้วอยู่ไม่รอดนะครับไม่มีโอกาสได้หายใจ
อืม
ก็แสดงว่าเป็นการแท้งอันนี้ก็จะไม่ใช่บุคคลเนี่ยความหมาย
แสดงว่าอยู่ในท้องยังไม่มีสภาพเป็นบุคคล
ใช่ครับ
ต้องให้คลอดออกมาก่อนแล้วก็หายใจ
ใช่
คือคลอดออกมาแล้วหายใจอูแวอูแวได้ถึงแม้จะประมาณ 5 วินาทีหรือ 10 วินาที อันนั้นคือมีสภาพบุคคลแล้ว
ใช่ครับ
อืม
บางท่านอาจจะมองโอ๊ยแล้วมันสำคัญอะไรขนาดนั้น
อา ค่ะ
สำคัญมากๆนะ
ค่ะ
การที่คลอดมาแล้วอยู่รอดกลับมาอยู่ไม่รอดเนี่ย
อืม อา
เพราะถ้าอยู่รอดปั๊บสิทธิ์เกิดขึ้นตามกฎหมายทันที สิทธิ์เกิดขึ้นเลยสิทธิ์อะไรครับสิทธิ์เรื่องของมรดกสิทธิ์ของการเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายอะไรเงี้ยมา
อืม ค่ะ อืม
เยอะเลยแต่ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ไม่ได้คลอดออกมาได้อยู่คือคลอดมาแล้วเสียชีวิตอย่างเงี้ยก่อนที่จะคลอดเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
ก็สิทธิ์ต่างๆก็ไม่ได้เลย
ตามกฎหมายแพ่งอายุเนี่ยเท่าไรถึงบรรลุนิติภาวะ
ครับ
กรณีคนไร้ความสามารถคนเสมือนไร้ความสามารถเขาดูกันยังไงคะ
ครับ ผู้เยาว์เนี่ยก็คือบุคคลที่อายุยังไม่ครบ
ค่ะ
20 ปีบริบูรณ์
ค่ะ
ไม่ครบ 20 ปีบริบูรณ์
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นผู้เยาว์
ค่ะ
อย่าไปสับสนกับกรณีอายุ18 ปีนะครับบางคนเนี่ยอาจจะไม่ก็สับสนกับกรณี18
อืม
ปี18 ปีนั้นมันเกิดเกี่ยวกับกฎหมายแพ่ง
อืม
กฎหมายเด็กพรบเด็กพรบ
ค่ะ ค่ะ
คุ้มครองเด็กอะไรพวกนั้นนะครับคนละส่วนกันแต่ถ้าคำว่าผู้เยาว์ตามประมวลกฎหมายแพ่งเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือคนที่ยังอายุไม่ครบ20 ปีบริบูรณ์อันนี้กรณีที่1นะครับ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าไอ้ กฎหมายอย่างที่รู้อะถ้ามีข้อ หลักแล้วต้องมีข้อยกเว้น
อืม
ทุกเรื่องจะต้องมีข้อยกเว้นหมดเพราะฉะนั้นบางครั้ง การที่จะมาถามหรือโต้เถียงกันเรื่องกฎหมายเนี่ย มันพูดกันเฉพาะหลักอย่างเดียวไม่ได้
ค่ะ
บางคนเนี่ยพูดมุมเดียวพูดเฉพาะหลักแต่จริงๆมันมีข้อยกเว้นหมดเลย
ค่ะ
เมื่อกี้บอกว่า20ปีบริบูรณ์แล้วถ้าเกิดว่า เด็กคนนั้นเนี่ยยังไม่อายุ17 18ปรากฏว่า ได้แต่งงานและจดทะเบียนสมรสแล้วอะ
อืม
กฎหมายก็บอกว่าให้ถือว่าบรรลุนิติภาวะแล้วเหมือนกัน
โดยการสมรส
ใช่โดยการสมรสเพราะนั้นมันก็มีข้อยกเว้นมันเหมือนกันนะครับอันนี้คือคำว่าผู้เยาว์
อืม อืม
นะชัดเจนนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วกรณีเขาเรียกว่าที่บอกว่าบุคคลไร้ความสามารถ
อา
กับเสมือนไร้ความสามารถ
อืม
อันนี้มันก็คือบุคคลที่ มีลักษณะบกพร่องทางร่างกายหรือจิตใจ
ค่ะ
มีสองอย่างเลยนะ
ค่ะ
ร่างกายหรือจิตใจ
ค่ะ
ร่างกายก็อาจจะเป็นคนตาบอดหูหนวก
อืม
นะครับแขนขาดขาขาดเนี่ยก็อาจจะเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถได้
อืม
แล้วทางจิตใจก็คือตามที่เราเห็นกันในท้องถนนก็มี
ค่ะ
นะครับที่คุยอยู่คนเดียว
ค่ะ
นะครับมันก็อยู่ที่ว่าเป็นมากหรือเป็นน้อยอีก
จริงๆในบับหนึ่งมันจะมีทั้ง สิทธิ์ที่เกิดขึ้นมีอำนาจมีอะไรหลายๆอย่างอะตรงนี้ให้พี่ตั้นขยายความต่อเลยค่ะ
ครับ ครับสิทธิ์ก็คือเช่นอย่างที่เราคุยกันว่าถ้าเด็กคลอดแล้วอยู่รอดเป็นทารกเนี่ยก็คือเขามีสิทธิ์ตามกฎหมายทันทีไง
อืม ค่ะ
นี่เกิดสิทธิ์และสิทธิ์อะไรอีกครับสิทธิ์ที่ ผู้ปกครองผู้อนุบาลผู้ดูแลเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็เกิดสิทธิ์ถ้าเมื่อไหร่ศาลสั่งให้เป็นผู้อนุบาลผู้ดูแลหรือผู้ปกครองก็แล้วแต่
ค่ะ อืม
นะครับหรือชื่อผู้ใช้อำนาจปกครองก็เกิดสิทธิ์ขึ้นมานะครับแล้วการเสียสิทธิ์ล่ะ
ค่ะ
เสียสิทธิ์ก็มีด้วยอยู่ในนี้
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดว่า บุคคลท่านใดมี ภาวะสติฟั่นเฟือน
ค่ะ
หรือควบคุมตัวเองไม่ได้หรือเลอะเลือนเนี่ยก็
อืม
ถูกสั่งให้เป็นบุคคล ไร้ความสามารถหรือเสมือนไร้ความสามารถ
ค่ะ
ก็จะเสียสิทธิ์ไปทันทีนี่ไงเสียสิทธิ์
อืม
สิทธิ์ที่ตัวเองจะมีจะทำนิติกรรมอะไรบางอย่างก็จบไป
อืม ค่ะ
แม้กระทั่งเยาวชนเด็กเนี่ย ทำนิติกรรมอะไรไม่ได้เลยถ้าไม่ได้รับการยินยอม
อืม ค่ะ
ยกเว้นทำพินัยกรรมเอาพินัยกรรมก็มีสิทธิ์ทำได้อีกแต่ถ้าทำพินัยกรรมก็คือต้องอายุ15ปีบริบูรณ์
อืม อืม ค่ะ
ขึ้นไปเนี่ย
อา
มันจะอยู่ในเรื่องนี้หมดเลย